ครับวันนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้ถึงไหนแล้ว เมื่อวานอัปเดตว่า ไอ้ขอบสนามอ่ะมันต้องมี เทคานลงไปใช่ไหม นี่วันนี้เทเรียบร้อยแล้วครับ ปูนก็ยัดเข้าไปในร่องของเหล็กแล้ว ตามแนวนี้ ซึ่งถ้าปูนพวกนี้มันแห้งแล้วเนี่ย เราก็จะดึงเหล็กออกนะครับ มันก็จะเป็นขอบสนามขึ้นมา ลงไปดูข้างล่างกันครับ นี่ครับ สนามตอนนี้ โหแดดอย่างร้อน ก็ เกลี่ยหินเรียบร้อยแล้วครับ หินเต็มสนาม แล้วก็มีเสาปักตรงกลาง ขึงอะไรสักอย่างตรงขอบสนามผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สภาพสนามตอนนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ไอ้ตรงคานตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปูหินละเอียด ครบ ตอนนี้เหลือแค่ รอหญ้ามาปูนะครับ โอ้เนี่ย เวลาลงมาเดินจริงแล้วแบบ นุ่มมาก แล้วก็ละเอียดมาก เรียบมาก สุดยอดครับ ตอนนี้เหลือแค่ขึงตาข่าย ติดไฟ แล้วก็ปูหญ้า โอ้ ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ส่วนนั้นคือคลับเฮาส์ก็คือแบบ เป็นที่แบบต้อนรับอะไรอย่างงี้ ขายนงขายน้ำก็น่าจะขายตรงนี้นะครับ ก็กำลังขึ้นมา ด้านหลังคลับเฮาส์ก็เป็นนานะครับ ตอนเย็นอากาศน่าจะโคตรดีเลยตรงนี้ โอเคครับ ครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
โอ๊ย
ทำไมมันดำวะ
ทำไมมันดำอ่ะ ทำไมมันดำจุ้ย
เปิดฝาก่อน สวยงาม โอเคครับ โอ้โห ครั้งนี้มาก็คืบหน้าอีกแล้ว ก็คือเสาแต่ละต้นนะ จะมีไฟติดอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ไว้สำหรับใช้ตอนกลางคืน แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาจะเริ่มติดตาข่ายแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ติดแค่ฝั่งเดียว คือฝั่งนู่น ฝั่งไกลสุด อีก3ด้านยังไม่ได้ติดนะครับ น่าจะ เริ่มติดแล้ว คือช่วงนี้รอหญ้ารอของอะไรมาส่งอยู่ครับ จริงๆต้องดูอีกทีนึงด้วยว่าตัวประตูที่จะเข้าสนามมันจะอยู่ตรงฝั่งไหน ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เดาว่าควรจะอยู่ตรงฝั่งคลับเฮาส์ตรงนู้นนะครับ กับฝั่งห้องน้ำ เพื่อแบบจ่ายเงินเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าสนามได้เลยอะไรอย่างงี้ สภาพสนามตอนนี้นะครับ ก็คือรวดเร็วมาก ตอนนี้คือตาข่ายติดแล้ว4ด้านของสนาม แล้วก็ มีประตูอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ด้วย แล้วตอนนี้ก็มีหญ้าลงไปแล้วครับ หญ้าลงปิดทุกอย่างเลย ที่ตอนแรกมันจะมีหินแล้วก็มีท่อระบายน้ำใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นหญ้า คลุมเข้าไปข้างบน พอปูหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันมีเส้นขอบสนามสีขาว ไอ้เส้นสีขาวอ่ะ จริงๆอ่ะ ผมเข้าใจว่ามันคือการพ่นสี แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือหญ้าครับ คือผมเพิ่งรู้ว่าช่างอ่ะเขาเอาสีเขียวลงก่อน แล้วเขาก็กรีดให้มันเป็นรู พอกรีดให้มันเป็นรูปุ๊บเขาค่อยเอาหญ้าสีขาวมาลงแทน มันไม่ใช่การทาสี ทีนี้พอลงหญ้าเสร็จปุ๊บอ่ะ เขาก็เอาทรายลงนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าฝนตกเยอะๆอ่ะ แล้วทรายลงมันจะไม่ค่อยดี ซึ่งช่วงนี้ก็ฝนทุกเย็นเลย ไอกองดินน่าจะเป็นเม็ดสีดำๆนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจคือ มันมีหญ้ามีทรายใช่ไหม แล้วพอทรายแห้งหรือว่าแบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะเขาก็ถึงเอาเม็ดดำพวกนี้ลงนะครับ พอลงเสร็จแล้วก็ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกัน รอบหน้าน่าจะเสร็จแล้ว ตรงนี้คือตัวคลับเฮาส์นะครับ แต่ว่ายัง สร้างไม่เสร็จ มันก็เป็นแบบ คลับเฮาส์เล็กๆ แล้วก็มีห้องน้ำข้างหลัง แล้วก็หมดงบแล้วครับ ตังค์มีแค่นี้ <laughs> ประตูทางเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เข้าได้ฝั่งเดียว ก็คือคนเดินมาก็จ่ายเงินอะไรตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเล่นตรงนี้ได้เลย อันนี้ครับก็คือหญ้าที่เขากรีดออกไปแล้วก็เอาหญ้าสีขาวลงไปแทนเป็นเส้นขอบสนามที่บอกเมื่อกี้
เจ๊ไปทำอะไร
เขาจะขีดมาเป็นอย่างนี้ ผมเป็นพวน
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the
รอบนี้ก็มาอัปเดตเหมือนเดิม คือเหมือนอาทิตย์ที่แล้วฝนมันตกตลอดเลยนะครับ พอฝนตกแล้วมันเปียกอะ ทรายมันเลยแบบเกลี่ยได้ไม่ทั่ว ตอนนี้ก็ภาวนาให้ฝนไม่ตกนะครับ และที่สำคัญก็คือภาวนาให้น้ำไม่ท่วม ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำจะมาก่อนหรือว่าสนามจะเสร็จก่อน ไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องที่เอาไว้เกลี่ยทรายนะครับ กระจายให้ทรายมันไปทั่วสนาม โอเคเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ พื้นก็เลยแฉะๆหน่อยแต่ดีครับจะได้ไปเทสพื้นด้วยว่า พื้นมันเปียกไหมระบบระบายน้ำเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ตัวโกนะครับตัวประตูเนี่ยเข้าไปอยู่ในสนามแล้ว เดี๋ยวลองลงไปดูกันนะครับ อันนี้คือ รอบที่แล้วมา คือยังเป็นทรายๆอยู่เลยใช่ไหมครับ อันนี้คือเขาลงทรายเสร็จแล้วเขาก็ลงเม็ดดำแล้วด้วยนะครับเม็ดดำที่เราเคยเห็นตามสนามหญ้าเทียมอ่ะเขาลงบนพื้นหมดแล้ว ก็คือตอนนี้สภาพคือพร้อมเล่นมากเลยครับ สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะ โอ้ประตูไม่ได้ล็อกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันว่าเป็นไง โอ้อันนี้ได้แบบได้ลองมาเหยียบหญ้าจริงๆแล้วนะครับนุ่มมากสุดยอด เย็นนี้น่าจะมาเจอกันนะครับผมจะพาเด็กๆมาลองเปิดสนามว่าเป็นยังไง โหแต่หญ้านุ่มมากครับอันนี้คือแบบเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีความชื้นไม่มีอะไรเลย โอเคครับเจอกันเย็นนี้ครับ
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never sleep.
โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเล่นกันครับ
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
คลับเฮาส์ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ห้องน้ำใช้ได้ ก็จะเอาพวกเก้าอี้อะไรเงี้ยมาทิ้งไว้ครับ ถามทุกคนว่าป้ายนี้เราควรติดไหมในสนามบอลหญ้าเทียม
ควรค่ะ
ห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ควรอย่างยิ่งค่ะ
โอ้ตัวทำรายได้
มันจะตีกันนะ
ตัวทำรายได้เลยเนี่ย โอเค เรา
หน้าตาเสียดายมากเลยนะเนี่ย
เอา ไว้สุดท้ายเลยแปะอันนี้ก่อนห้ามสูบบุหรี่อันนี้เห็นด้วย
หน้าตา
เบี้ยวนิดนึงว่ะ
ดึงออกมาไหม
ป้ายเดียวพอแล้ว
ไม่ได้ติดให้หมด
<laughs> ดีให้หมดแล้วงั้นเราอันนี้ต่อ
เออ
อันนี้เขตปลอดอาวุธและยาเสพติด เห็นด้วยเห็นด้วย ตรงนี้เลยดีกว่า
ไม่เอาลงมาเรียงเรียงดิเดี๋ยวตรงนี้ไว้เป็นแบบว่าระเบียบ
โอ้แล้วถ้าติดตรงนี้แล้วด้านขวาก็ต้องมีอะดิ
มีอะไร
มันก็ต้องมีอะไรมาติดอีก
ใช่
เซ็งว่ะ โอเค
เอาเร็ว
ไปพอละ
ไปสำคัญ
พอละ
เร็ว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 
ป้ายสำคัญของเรา ป้ายสำคัญของเรานะครับ
ไม่ใช่
รายได้หลักเราเลยเนี่ยรายได้หลัก แต่ว่าไม่เหมาะกับเยาวชนนะครับ ก็เราก็ควรห้ามไว้
ไม่ควรใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นพวกเราเองอ่ะกินได้
เออบอกจะส่งเสริมเยาวชนแล้วก็มากินเหล้าให้เยาวชนดูอ่ะ
เยาวชนชวนกินเหล้าครับตอนนี้
เหมาะสมไหมไม่เหมาะสม
เยาวชนชวนละ
เออ จบ เย่
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to
สนามนี้นะครับถูกสร้างโดย Field Turf นะครับ ก่อนสร้างเนี่ยผมก็คุยกับหลายบริษัทเลยนะครับ แต่ว่าก็จบกับที่นี่ เพราะว่าพี่โจและทีมงานเนี่ยพูดคุยและให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะครับ แล้วพอลองเล่นจริงเนี่ยสนามก็มีคุณภาพมากๆ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปใช้บริการของ Field Turf ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของผม หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ส่วนเรื่องกฎกติกาหรือว่าค่าใช้จ่ายของสนามเนี่ย เดี๋ยววันที่สนามพร้อมเปิดให้บริการจริงๆ เดี๋ยวมาชี้แจงอีกรอบนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยครับ